คุณผู้ชมครับวันนี้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางและก็ภาคตะวันออกนะครับอุณหภูมิก็จะเริ่มสูงขึ้นครับแต่ว่าทุกภาครวมถึงภาคเหนือก็ยังมีอากาศที่เย็นอยู่นะครับหลังจากนี้มีเรื่องอะไรที่ต้องระวังบ้างไหมครับคุณวิลิตครับ
ครับเรื่องที่ต้องระวังหลังจากนี้ก็คือเรื่องของหมอกหนาที่อาจจะเกิดขึ้นในบางพื้นที่ได้นะครับส่วนสาเหตุเกิดจากอะไรเดี๋ยวมาติดตามกันนะครับ
ค่ะ
สาเหตุนั้นก็มาจากนะครับที่ทำให้หมอกมีหมอกเกิดขึ้นและอาจจะมีหมอกหนาในบางพื้นที่ได้เพราะว่ามวลอากาศเย็นนั้นเริ่มอ่อนกำลังลงนะครับก็ทำให้อุณหภูมินั้นสูงขึ้นครับกรมอุตุนิยมวิทยาก็คาดว่าตั้งแต่วันนี้นะครับจนถึงวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์นะครับภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือรวมถึงบริเวณของพื้นที่ภาคกลางจะมีหมอกหนาเกิดขึ้นในบางพื้นที่ได้นะครับก็ขอให้คุณผู้ชมนั้นที่ต้องสัญจรผ่านพื้นที่หมอกหนา ระวังในการเดินทางด้วยนะครับ มวลอากาศเย็นที่อ่อนกำลังลงไปก็ทำให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั้นอุณหภูมิสูงขึ้น สองถึงสี่ องศาเซลเซียสนะครับแต่ว่าหลายๆจังหวัดก็ยังคงมีอากาศหนาวอยู่นะครับซึ่งนอกจากทั้งห้าจังหวัดนี้แล้วนะครับจะยังคงมีอากาศหนาววันนี้ขอนแก่นร้อยเอ็ดมุกดาหารรวมถึงศรีสะเกษเองก็มีอากาศหนาวเช่นเดียวกันนะครับอุณหภูมิต่ำสุดก็อยู่ระหว่าง สิบถึงสิบห้า องศาเซลเซียสครับส่วนสภาพอากาศที่ภาคเหนือวันนี้นะครับก็ยังคงเหมือนกับเมื่อวานนี้อุณหภูมิต่ำสุดก็อยู่ระหว่าง แปดถึงสิบสาม องศาเซลเซียสนะครับหนาวที่สุดยังคงอยู่ที่บริเวณของจังหวัดเชียงรายนะครับ แปด องศาเซลเซียสครับมากันที่ภาคกลางและภาคตะวันออกกันบ้างครับทั้งสองภาคนี้อุณหภูมิสูงขึ้น หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสนะครับสำหรับภาคกลางบางจังหวัดก็ยังคงมีอากาศหนาวก็แถวแถวจังหวัดอุทัยธานีรวมถึงจังหวัดนครสวรรค์นะครับส่วนจังหวัดอื่นๆที่อยู่ในภาคนี้นะครับอุณหภูมิต่ำสุดก็อยู่ระหว่าง สิบสี่ถึงสิบแปด องศาเซลเซียสครับและที่บริเวณของภาคตะวันออกจังหวัดสระแก้วเองนั้นยังคงมีอากาศหนาวอยู่นะครับ สิบห้า องศาเซลเซียสส่วนจังหวัดอื่นๆที่อยู่ในภาคตะวันออกอุณหภูมิต่ำสุดวันนี้ สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสนะครับไปต่อกันที่ภาคใต้กันบ้างครับวันนี้ฝนยังน้อยนะครับสำหรับฝั่งอ่าวไทยกรมอุตุนิยมวิทยาคาดว่าจะยังคงมีฝนแถวแถวสงขลาปัตตานียะลารวมถึงนราธิวาสนะครับและตอนนี้มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือนั้นอ่อนกำลังลงไปแล้วทำให้คลื่นลมบริเวณของอ่าวไทยจึงอ่อนกำลังลงตามไปด้วยครับแต่ว่าบริเวณตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีลงไปนะครับยังคงมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรอยู่นะครับคุณผู้ชมที่ต้องเดินเรือบริเวณนี้ก็ต้องใช้ความระมัดระวังในการเดินเรือด้วยนะครับส่วนบริเวณฝั่งทะเลอันดามันวันนี้นะครับมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรนะครับแต่ว่าถ้าห่างฝั่งออกไปนะครับก็จะมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรครับ ปิดท้ายกันที่สถานการณ์น้ำประปาจากการประปาส่วนภูมิภาคนะครับก็เฝ้าติดตามสถานการณ์น้ำในจังหวัดขอนแก่นอย่างใกล้ชิดนะครับเพราะว่าตอนนี้หน่วยบริการภูเวียงสาขาหนองเรือนะครับประสบปัญหาน้ำดิบจากอ่างเก็บน้ำโคกสมปูนแห้งขอดนะครับก็ทำให้มีการจ่ายน้ำเป็นเวลานะครับในช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาของทุกวันเพื่อยืดระยะเวลาการจ่ายน้ำให้ยาวที่สุดนะครับส่วนสาขาขอนแก่นที่ใช้น้ำจากลำน้ำพองและลำน้ำชี ก็มีความเสี่ยงจากปริมาณน้ำเขื่อนอุบลรัฐและแม่น้ำชีเข้าสู่ระดับวิกฤตเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าการประปาส่วนภูมิภาคก็ได้มีการประสานกับกรมชลประทานเรื่องของสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดแล้วนะครับรวมถึงให้เจ้าหน้าที่ติดตามสถานการณ์น้ำตลอดเวลาด้วยก็เชื่อว่าจะสามารถผ่านพ้นภัยแล้งในปีนี้ไปได้นะครับแต่ขณะเดียวกันนะครับคุณธรเดชคุณพรวดีก็เชิญชวนคุณผู้ชมนะครับร่วมกันประหยัดน้ำด้วยเพราะว่าจะให้ทางภาคหน่วยงานรัฐหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างการประปาส่วนภูมิภาคเนี่ยทำเพียงฝ่ายเดียวก็ไม่ได้นะครับประชาชนก็ต้องร่วมด้วยใครมีวิธีดีๆก็ส่งเข้ามาได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ต้องอย่าลืมว่ากว่าฝนจะกลับมาเนี่ยอย่างน้อยพฤษภาคม แล้วก็ยังไม่มีใครฟันธงด้วยว่าพฤษภาแล้วฝนจะมาจริงหรือเปล่า
ใช่แล้วครับวิธีที่ดีที่สุดนะครับเป็นวิธีตอนนี้ก็ประหยัดน้ำดีที่สุดเพราะว่าอย่าไปหวังเรื่องข้างหน้าเพราะยังไม่แน่นอนอย่างปีที่แล้วเนี่ยคาดว่าฝนจะมาตามปกติแต่ก็มาล่าช้าทำให้เกิดสถานการณ์ภัยแล้งในปีนี้อยู่นะครับ
นะคะ ค่ะ อืม ค่ะ ขอบคุณค่ะ